ว้าว หมูกระทะน่ากินมาก มากินหมูกระทะด้วยกันครับ กลิ่นหอม น่ากิน อยากกินจะแย่อยู่แล้ว
แต่ต้องรอให้สุกก่อนนะครับ
มากินกันเลยครับ
เริ่มที่หมูก่อนเลย แล้วก็ตามด้วยลูกชิ้นแล้วก็มาม่านะครับ เอาหมูที่ย่างร้อนๆ มาจิ้มกับน้ำจิ้มแซ่บๆ แล้วก็กินคำใหญ่ๆ
อร่อยไหม
อร่อยมากเลยครับ กินด้วยกันครับ
น่ากินไหมครับ กำลังเดือดผุดๆ เลย ต้องกินผักด้วยนะครับ กินผักดีมีประโยชน์ ยิ่งถ้าต้มผักให้เปื่อยๆ อร่อยมาก ผมชอบชอบ เมนูหมูกระทะ ผมกินได้เกือบทุกวัน กินได้กินดีไม่มีเบื่อ ใครชอบกินเหมือนผมบ้างครับ
อร่อยมากๆ ผมชอบชอบ
หมูกระทะ เดี๋ยวนี้สะดวกสบาย สั่งเป็นชุดเขามาส่งถึงหน้าบ้านเลย พร้อมเตา พร้อมกระทะ พร้อมกิน ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปที่ร้าน ชุดละ 250 บาทได้เยอะมาก กินได้หลายคน วันนี้ผมมีความสุขมากเลยครับ ที่ได้กินหมูกระทะอร่อยๆ